เลยเนี่ยเพชรดาราเจอกับศักดิ์มงคลชัย
อ้าวโหถ้ามันสู้นะ
อ่าเทพคุณอินทร์สิงห์ปทุม
มันอีกแล้ว
อ่าเพชรจอมทองเจอกับแม่โขงเอกนาวา
อ่าชุดนี้อาจจะสักนิดนึงอาจจะไม่เท่าไหร่
อ่า อ่าหลังจากนั้นก็เทพนรสิงห์แปดกับ
พัชรภูมินทร์
ครับแล้วก็แม่โขงวารี
เอ๊ะมันเรือทำไมมันเรือมันไม่
ซ้อมเฉยยังไม่แข่ง
เออทำไมไม่ล่มอ่ะทำไมคนไม่เยอะทำไมมันไม่ลุกอ่ะ
ของของจริงยังไม่ได้ลง
เรือทำไมไม่จมอ่ะ
จะมาจมอะไรละจมก็ลอยไม่ได้
แล้วคนมันก็เยอะน่ะ
จมแล้วของ เอียงเอาใหม่ป่ะภูมิ
เอาใหม่อันนั้นเอาออกเอาออก เอียงเอาใหม่
ก่อนถ่ายวิดีโอ ถ่ายโอดิโอก่อน
ถ่ายวีดีโอก่อน
หัวฝีพาย อันนี้ทีมอะไร เข็มอะไรนะ ชื่อทีมอะไร เข็มอะไร
เรือโป่งฟ้า
อุดมโป่งฟ้า
อุดมโป่งฟ้า โอ้โหแล้วแก
เข็มเพชร
เอ๊ะแกแก
อ้วน แกอ้วนน้ำแบกน้ำหนักมาเยอะเลยอ่ะ
แกอ้วนไปถ่วงน้ำหนัก
อย่างนี้แหละแรงดี
อุดมโป่งฟ้านี่ไง
หุ่นอย่างเงี้ยแรงดี
สวยงามค่ะ คุณลูกเชิญชวนเนี่ยเชิญชวนเชิญชวน เชิญชวนมามามาชมแข่งเรือยาวกันจ้า
วิดีโอเหรอ
เชิญชมมาแข่งเรือยาวที่วัดสวนหงส์ ตำบล เอ่อ ตำบลอะไรไม่รู้เนาะ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศดีดีวันนี้ แดดไม่ร้อนเลย
ว่างก็เชิญชวนนะ
เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ชมการแข่งขันเรือยาว
โอ้นี่ก็มีกล้องใหญ่ด้วย ช่องทีวี
เฮ้ยจระเข้ใหญ่
อยากเจอกับเราเนี่ย
สองจึกเนี่ยพอจะ เรือจะออกนะครับเริ่ม สวัสดีครับ
เราจะเริ่มแข่งขันอีกภายในห้า
อยู่ในรถไม่สบายอยู่ด้วย มาแล้วเมื่อกี้มาเปิดพิธี กินยานอนเดี๋ยวเดี๋ยวพอออกเดี๋ยวลงมา
ใหญ่ ตะค่าตะค่าหรือจะแค่ใหญ่
ตะค่าดิ
เออจะแค่ใหญ่นี่จะแค่ใหญ่
กำนันช้าง กำนันช้างกำนันช้างสามสองลงสามสองลง สามสองสามสอง สามสองได้ราคาไหลมาเลย มา เดี๋ยวนะ สองพัน อ่าโอเค สามสองต่อสามสอง เขาต่อเราสามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวคลื่นสงบก่อน
ไม่กล้าลงไปต่ำกว่านี้กลัวมองไม่เห็น
มาเจอกันแล้ว
เอาหนึ่งกับสอง แล้วเราก็อยากเห็น
กลับนะ